เอาเลยครับทุกคนเรากลับมากับ map Dead Rails อีกแล้วนะครับมีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่ครับอยากให้พี่เล่นรถไฟคันใหม่อะพี่มันมีอัปเดตมา3คันเลยนะพี่บอกเลยว่าได้ครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นรถไฟผีสิงนะคนดูรถไฟตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่ที่ว่าเวลาเราฆ่าศัตรูใช่ไหมครับเวลาเราฆ่าศัตรูเราแล้วเนี่ยไอ้รถไฟตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าชุบนะครับชุบวิญญาณขึ้นมานะครับก็คือ summon วิญญาณที่เราแบบฆ่าตายขึ้นมานั่นแหละแล้วก็มาช่วยให้เรามาช่วยสู้กับเราเนี่ยคุณดูนะเป็นรถไฟที่โกงที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เป็นรถไฟที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะผมว่านะ <laughs> ดีกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับไอ้เนี่ยโคตรมีประโยชน์นะทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมจะจบเกมด้วยรถไฟ Ghost Train นะครับคนดูก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox ราคาถูกกว่ากดเติมเองมีบริการทั้ง Alice Crossover Dead Rails Grow a Garden และ map ยอดฮิตอื่นๆที่ gift ของได้อีกทั้งยังมีงานฟาร์มจำหน่ายรหัสแบบต่างๆครบจบในร้านเดียวเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจลิงก์เพจใต้คลิปเลยครับ UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับมาขอกดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับส่วนอาชีพที่ผมจะใช้นะอาชีพแวมไพร์ครับแล้วก็อาชีพแวมไพร์เนี่ยมีคนบอกว่าพี่ครับอาชีพแวมไพร์คือถ้าเราอาบด้วยเลือดเนี่ยมันจะช่วยฮิวเลือดให้เราได้ด้วยนะครับเฮ้ยนี่มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนผู้พัฒนาแบบแอบมาส่องมาสั้นแอบมาส่องช่องผมนะเคยบ่นอยู่ว่าทำไมมันมีอาบเลือดแล้วทำไมเลือดเรามันไม่เพิ่มวะเนี่ยเขาเพิ่มมาแล้วคนดูแล้วผมก็เพิ่งรู้ด้วยนะมีน้องๆเม้นบอกนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเอาเป็นว่านะครับผมเดินมาทำไมตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปซื้อบอลก่อนแป๊บนึงบอลผมมีอยู่11บอลเองคนดูโคตรจนบอลเลยไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เข้ามาเล่นอย่างเดียวมาขอซื้อสัก50บอลนะครับทำทุนหน่อย200 Robux นะครับคนดูจัดไปชิงเรียบร้อยเสียตังค์แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยเสีย Robux <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับ10ขวดไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าแป๊บหนึ่งนะจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมี quest อยู่ใช่ป่ะซึ่งผมไม่ได้ทำเลยคนดู <laughs> ไม่ได้ทำเลยเนี่ยเก็บเงิน10,000แล้วก็อะไรอ่ะชุบชีวิตเพื่อน15คน15ครั้งแล้วก็ kill ศัตรู200ผมว่ารอบนี้น่าจะได้ตัวนี้นะฆ่าศัตรู200ครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เหมือนรถไฟมันมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะพลังของ Ant-Man ไหนฮะที่แบบมันย่อขนาดเล็กแล้วมันขยายเมื่อกี้โอ้โห <laughs> อย่างเหมือนเลย มี Ant-Man แถวนี้หรือเปล่าครับโอ้โหโอ้เดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวตายนี่ครับอยู่กลางแสงแดดนานไม่ได้เนี่ยทุกคนดูดิอุ้ย body มันสวยนะแถมแบบตรงเนี้ยแบบทะลุโป่งโป่งใสโปร่งแสงนะครับโอ้โคตรสวยเลยทุกคน <laughs> ชอบอ่ะผมชอบรถไฟคันนี้อ่ะมาขายของเลยดีกว่านะครับทุกคนไปดูกันว่ามีหมวกไฟฉายหรือเปล่ามีไหมเหมือนมีนะโอเคครับไม่มีขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยอ่ะซื้อ2ขวดโอเคเรียบร้อยออกเดินทางดีกว่าอู้ <laughs> สวยดีว่ะ ดูแบบมันดูลึกลับดีนะ ถ้าขับตอนกลางคืนนี่น่าจะสวยแบบสวยเวอร์นะครับทุกคน เอาเลยครับโอ้มีเวลาบอกตรงนี้ด้วยนะโอเคเลยโอ้โหตรงนู้นมีคาร์บอยอยู่ไกลยังอะ ลูกพี่อยู่ไกลยังเลยเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนนะครับ มานี่มานี่พ่อหนุ่ม มากันให้หมดมากันให้หมดครับเฮ้ยมียูนิคอร์น <laughs> ผมเจอยูนิคอร์นคุณดู <laughs> โชคดีเกินไปหรือเปล่า ผมโชคดีเกินไปหรือเปล่าครับมานี่มานี่ล่อมาใกล้ๆนะครับแล้วเราก็จัดการมันจัดการเดี๋ยว เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้นี่ไงนี่ไง รถไฟเราชุบชีวิตขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้มันกำลัง ยิงอะไรอะลูกพี่ยิงอะไรครับยิงอะไรครับ ยิงอะไรฮะยูนิคอร์นผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นดีนะฆ่าไว้ก่อน โอ้ แล้วก็หายไปแบบนี้เลยโอ้ เท่เท่เท่แต่ว่าเมื่อกี้ไม่นับนะคนดูนะเมื่อกี้ไม่นับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่แบบเกิดอาการเมาแดดนิดหน่อยนะพอดีว่าช่วงนี้แดดแรงไงพี่ก็เป็นแวมไพร์ใช่ไหมล่ะผมเป็นแวมไพร์ก็ไม่ค่อยได้โดนเลือดศัตรูเท่าไหร่ถ้าเมื่อกี้อาบเลือดศัตรูผมก็คงไม่ตาย ที่ผมตายไม่อะไรคือโดนแดดเผาหน้ามืดครับทุกคนแบบไม่ได้โดนพวกคาร์บอยฆ่าทิ้งเลย ไม่มี ทุกคนตาฝาดไปครับทุกคนเดินทางกันต่อดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราไปปล้นหมู่บ้านแรกกันดีกว่าครับมาถึงหมู่บ้านแล้ว ได้เวลาลุยอันนี้ผมสงสัยนะว่าถ้าผมฆ่ามันห่างจากรถไฟใช่ป่ะแล้วแบบผมเอาศพมา โอ้ห่างประมาณนี้ก็ชุบติดว่ะเฮ้ยโอ้โหแล้วผมยิงไม่ตายด้วยเนี่ยยิงโดนนี่ว่ะ <laughs> นึกว่ายิงไม่โดน <laughs> โอเคเรายังยิงโดนซอมบี้อยู่นะโอเคครับ <laughs> นึกว่ายิงไม่โดนอะไรวะเนี่ย จัดการก่อนจัดการก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไอ้ตีกันเลยตีกันเลยนี่ขอแจมขอแจมขอแจม ขอดูเลือดด้วยว้าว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 แสบตาครับแสบตาครับโอ้โหฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่าเนี่ย อ้าวมืดแล้วอ้าว ซะงั้นไป มืดเลยครับเดี๋ยวสงสัยว่าเอาศพมันมาไว้ตรงนี้ดิมันจะชุบได้ไหม ชุบได้ปะ อ๋อไม่ได้นะต้องฆ่าใกล้ๆใช่ไหม อรุณเบิกฟ้าได้เวลาปล้นครับ <laughs> เปิดมาเลยมีเซอร์ไพรส์ไหมอุ้ยโอ้โหสองตัวว้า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 ว <laughs> ซอมบี้สองตัวโอ้โหแล้วบอลอย่างเยอะโอ้โห โอ้บอลเยอะมากทุกคนว้าว <laughs> ซอมบี้สองตัวแล้วบอลโคตรเยอะเลยทุกคนโอเค มาฝั่งนี้มีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมจัดการไปเลยแล้วก็ขโมยปืนไปฮะเก็บไว้เก็บไว้ขายเก็บไว้ขายไหนดูฝั่งนี้สิ มีไม้กางเขน แล้วก็น้ำมันเอ้ยไม่ใช่น้ำมนต์น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำมัน <laughs> โอ้ไม้กางเขน2น้ำมนต์2ว้าวมาถึงเซฟแรกแล้วยูนิคอร์นที่เราเก็บมาเนี่ยทำไงดีทุกคนขาย <laughs> เอาไปขายดีกว่านะ ทำทุนซะหน่อยจะได้แบบมีตังค์เยอะๆไปซื้อของนี่เลย250 ดอลลาร์นะมันไม่ใช่น้อยๆนะทุกคนถ้ามันขายแล้วได้น้อยผมไม่เอาไปขายผมเก็บไปใช้ อ่ะเก็บมาเก็บมา ขึ้นค่าหัวหน่อยครับขอตังค์เยอะๆครับขอตังค์เยอะๆครับตอนนี้ลุงนายหิวตังค์มากๆเลย drop เลยฟึบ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  ขายไปขายไปโอเคครับตอนนี้โอ้โห785 ดอลว้าว ที่เดียวที่แรก10,000 เมตรแรก785 800 ดอลไหม805 ดอลโอ้โห โคตรรวยเศรษฐีดีโดเศรษฐีเงินปลอมต้องช่องลุงนายเท่านั้นนะครับอ่ะซื้อกระสุนไปสักนิดสักหน่อยจึ๊บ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 ในนี้โอ้มีชุดเกราะขอซื้อไปเลยแล้วกันนะครับชุดเกราะ แล้วก็อันนี้เกราะไหล่ขวานะครับโอเคชุดเกราะกับเกราะไหล่ขวาไหล่ซ้ายมีไหมไม่มีไม่เป็นไรครับอ่ะซื้อถ่านด้วยนะทุกคนโอเคไปออกเดินทางดีกว่าครับตอนนี้กี่โมงละ 2 ทุ่ม What ยังไม่ได้ทำอะไรเลย2 ทุ่มแล้วเนี่ยเอาแล้วทุกคนคุกอยู่ด้านซ้ายหมู่บ้านอยู่ด้านขวาไปคุกดีกว่าครับ <laughs> เอางี้ไหมผมจะลองล่อแบบบอสมานะครับลองล่อบอสมานี่ บอสเขาชื่อว่าอะไรนะโกลแอดป่ะน่าจะใช่นะครับล่อมาตรงนี้ใช่ป่ะชุบชีวิตปุ๊บแล้วก็ให้มันมาตีซอมบี้ในหมู่บ้าน ความคิดดีคนดูมาลองดูกันดีกว่าว่าแบบ <coughs> มาลองดูกันดีกว่าว่าความคิดนี้มันจะ work ไหม เสียงแหบนิดนึงครับมาจัดการพวกนี้ก่อน เคลียร์ไปให้หมดเขาบอกว่าถ้าเรายืนอยู่บนเลือดหรืออาบเลือดอะไรพวกเนี้ย เราจะได้ buff นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเลือดเพิ่มมาเลือดเพิ่มโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นเย็นโอ้โหมากันเยอะจริง ลองอาบเลือดดูลองอาบเลือดดูนะครับ9% 14% เลือดเพิ่มไหมเลือดเพิ่มอุ้ยเลือดเพิ่มว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเพิ่มคนดู เอาเว้ยเอาเว้ยดูเลือดผมดิ เลือดผมเพิ่มเรื่อยๆเลยนะแต่ตอนนี้ธนูปักเต็มตัวเลยครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยแล้วโกไลแอดมันยิงได้ <laughs> แล้วโกไลแอดมันยิงได้ไง มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว come on come on ระหว่างรอมันวิ่งมานะครับ ยิงไปก่อนนี่ยิงตายิงตาน่าจะเลือดลดเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมันจะยิงโดนผมป่ะถ้ามันยิงเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนเฉียวมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับดีมากครับดีมากครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยแบบนี้สุดยอดฮะแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาฟึบ เอ้ยนั่นแหละกดไลค์แอดเราตื่นแล้วเว้ยทุกคนแล้วยังไงต่อทีเนี้ยคือผมต้องไปล่อซอมบี้มาเหรอ ใช่ไหม ผมต้องไปล่อซอมบี้มาใช่ไหม มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมาหาบอสโกไลแอดเราก่อนทำไมบอสโกไลแอดเราเลือดลดเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าว ไปซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขโมยของพวกนี้ไปขายก็ได้นะครับหมู่บ้านนี้ เฮ้ยนี่ไงฆ่าไป200ตัวได้แล้วภารกิจเสร็จแล้วง่ายดีเนาะ มีเซอร์ไพรส์ไหมโอเคไม่มีนะครับเก็บของเก็บของ ของเยอะอยู่เนี่ย ใช้ได้เลย อ่ะเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอาฝนตกเหรอเนี่ย <laughs> ของเต็มบอดีทุกคนผมจะไม่ไปเอาดาบนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ <laughs> เอาบอสไปขายอย่างเดียวไปไปไปเข้า safe zone ดีกว่าผมลืมบอกไปนะว่านี่ผมไปเจอม้าไฟมาด้วยซึ่งมันสามารถเอาไปขายได้ปะ เอาไปขายได้ปะคนดู เดี๋ยวนะม้าไฟ อ๋อขายไม่ได้ครับ <laughs> อ่ะเอาไปตรงนี้แล้วกัน รอบนี้ได้มา625ดอล ใช้ได้อยู่นะแล้วก็น้ำมันงูด้วยอ่ะ1ขวดเป็น655นะครับใช้ได้อยู่ใน General Store มีเกาะไหล่ซ้ายปะอ๋อไม่มี มีแต่ไหล่ขวา งั้นก็ขอซื้อถ่านไปด้วยเลยแล้วกัน จึบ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 ซื้อไปอ่ะได้มา8ก้อนครับตอนนี้ส่วนเงินที่เหลือทุ่มใส่น้ำมันงูเลยครับเหลือ5ดอลโอ้โห <laughs> สภาพโคตรจนเลยเหลืออยู่5ดอลไปฮะทุกคนออกเดินทางได้ตอนนี้คือมนุษย์หมาป่าเนี่ยตะลุมบอลกันหนักมากเลยทุกคนคืนนี้คือมนุษย์หมาป่านะ <laughs> ฟาร์มชิวๆฟาร์มชิวๆนะฮะเอาเช้าแล้วเหรอ โอ้กำลังฟาร์มเพลินๆเลย ได้มนุษย์หมาป่ามาหลายตัวเลยครับคุณดู แล้วก็นะตอนนี้ผมเจอ Tesla Lab เดี๋ยวผมจะขอแวะ Tesla Lab หน่อยละกันเดี๋ยวเราจะเอาปืนสายฟ้าไปใช้นะครับใช้ในการปล้นปราสาทแวมไพร์ <laughs> หนาวแน่บอกเลยท่านเขาโดนยกเขาแน่ได้เวลาประกอบร่างครับชึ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 บ เรียบร้อยแล้วก็ขอเก็บของแป๊บหนึ่ง เก็บทองเก็บเงินก่อนเอาไปขายครับเอาไปขาย ฟึบเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ไม่เหลือแล้วครับและแล้วก็ได้เวลาปลุกชีพฟึบแล้วก็รีบวิ่งเลยจำอ้าวจำอ้าว ดุนด่วนรีบวิ่งแบบดุนด่วนแล้วก็เก็บอันนี้มานะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงรถไฟเราไหมจะได้แบบ summon ตัวมาช่วยหรือไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> อยู่แถวนี้ก็ได้อะ Come on bro come on มากันเยอะๆครับลุงนายหิวเลือดตอนเนี้ยลุงนายแบบหิวกระหายเลือดสุดๆโอ้ยมากันเพียบเลย สับไปสับไปโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะฮะมาขอลายเซ็นกันหรือยังไงเนี่ยหลบไปหลบไปหลบไป ขออนุญาตนะครับขออนุญาตโดเลย ขออนุญาตโดเลย ชึบเรียบร้อย หนีฮะ ไปแล้วไปแล้วไม่สู้แล้วไม่คุยแล้ว <laughs> ไปดีกว่าได้ของดีของเรามาแล้วนี่ฮะ Electrocute Inner นะครับตอนนี้ผมเจอแล้วปราสาทแวมไพร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย Tesla Lab เดี๋ยวนะโอ้อะไรอ่ะอ๋อ ม้าเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงม้า <laughs> มานี่มานี่มานี่ <laughs> เกลี้ยงฮะบอกเลยเกลี้ยง สมน้ำหน้า นี่ฮะแล้วก็ยิงตัวนี้ไปยิงมือแล้วกันอ่ะยิงมือโอเค เดี๋ยวไปหนึ่ง นี่ครับผมได้ม้าวิเศษมาทุกคน ม้าที่จะช่วยทำให้ผมหิวเลือดได้เรื่อยๆนะครับ เอา buff ม้าสัก 100% ไหมแล้วเราค่อยไปบุกปราสาทแวมไพร์มาครับ 100% เต็มละได้เวลาลุยได้เวลาบุกปราสาทท่านเขา มาครับผม มานี่ฮะมานี่ฮะ <laughs> มานี่ฮะมานี่ โดนหมดบอกเลยไม่มีข้อยกเว้น Come on bro come on bro bro ขอโหดได้ไหม bro ออกมาเยอะๆ bro อยากเจอเยอะๆครับ bro ตอนนี้เหลือ 77% นะครับ โอ้ ชิลมี healing factor อยู่นะครับตอนนี้ healing factor สักพักใหญ่ๆเลยนะน้ำมันงูไม่ต้องเลย อุ้ยเดินมาตีผมด้วย ไว้ไม่ตายโอเค น่าจะหมดแล้วล่ะมั้ง น่าจะหมดแล้วแหละเงียบๆแบบนี้ <laughs> หมดแน่นอน อ่ะโอเคเก็บของชิวๆครับขายของเลยขายของเลย ของดีเยอะมากๆผมได้มาทั้งหมด628ดอลว้าว เยอะอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีพวกศพมนุษย์หมาป่าที่มันมาตุยใน safe zone นะครับเก็บไปขาย <laughs> ทุกอย่างคือเงินคือทองครับทุกคน มาเราได้มาอีกเท่าไหร่200 140 ดอลนะครับรวมกันทั้งสิ้นก็768 ดอลใช้ได้ของที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมีประมาณนี้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปบุกนี่เลยดีกว่านะคนดูไปบุกป้อมเม็กซิโกเลยดีกว่าเพราะว่าของตอนนี้ผมโคตร full นะครับได้ไม้หิวเลือดมาด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ 80,000 เมตรเลยนะทุกคนถึงป้อมเม็กซิโกสักทีเนี่ยฮะแล้วก็เช้าพอดีด้วยแม่เช้าเช้าแบบนี้มันเหมาะกับการไปบุกป้อมโจรซะเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนลูกพี่ อยู่ห่างขนาดนี้มันยังยิงอ่ะคิดเอาแล้วกันนะเอ้า เดี๋ยวนะเอาด้านขวาไม่มีเหรออะไรวะเนี่ยเกมบั๊กอีกแล้วเหรอ แน่นอนแน่นอนแน่นอนเกมบั๊กแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ยเอาเพิ่งโหลดโอ้โหลูกพี่เพิ่งโหลดเหรอครับ เดี๋ยวโอ้ใจเย็นใจเย็นครับที่ใจเย็นใจเย็นครับโอ้โหมึงยิงแม่นเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงแม่นเกิน เดี๋ยว ขโมยตายอ้ายังไม่ตายโอ้โหเข้ากระบาลเลย ตายเถอะพี่จัดการไปจัดการไปจัดการไปโอเคเรียบร้อยนะครับได้เวลาดึงสะพานลงมาครับทุกคน โอ้รัศมีรถไฟมันก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ชุบได้ค่อนข้างไกลเลยครับ บอสมาแล้วยังครับตอนนี้บอสโอเคมาแล้วฮะสภาพนี้มาแน่นอน 100% เนี่ยเห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันดุกันจังวะ โอ้โหโคตรดุเลยพวกนี้ จัดการบอสก่อนแป๊บนึง โอเคมาไหนใครมันยิงผมเมื่อกี้เอ็งยิงใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันยิงผมใช่ไหม โอ้โหแม่งเล่นผมเกือบตาย เว้ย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  bro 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 ทำไม bro ยิงแรงเลย bro bro ร่างหัวคมๆเหรอไปเรียนมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โหยิงอย่างแม่น3 2 1และ จบ ชิวๆครับรถไฟผีสิงครับทุกคน โอเคครับสำหรับรถไฟใหม่ก็สนุกมากๆนะถือว่าค่อนข้างสนุกเลยแต่ว่าข้อดีมันก็มีการชุบชีวิตใช่ไหมส่วนข้อเสียเนี่ยคือเราไม่สามารถเอาศพมาวางไว้ใกล้ๆซอมบี้เพื่อที่จะให้มันชุบได้นะครับคุณดูคือเราต้องฆ่ามันใกล้ๆรถไฟเลยมันถึงจะแบบตื่นขึ้นมาเป็นวิญญาณช่วยเราได้ก็ประมาณนี้ครับก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็ถ้าใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆไปเจอกันคลิปหน้า